สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ สวัสดีปีใหม่สำหรับคุณคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ และคุณคนที่เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกสำหรับปี 2569 นะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาดูกันว่าการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงวันที่ 15 ถึง 31 มกราคม 2569 นี้นะจ๊ะ มาดูกันตอนนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ คลิปนี้เนาะคือไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ดูไปเพื่อปรับเป็นแนวทางนะคะ มาดูกัน คนวันศุกร์ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้น 15 ถึง 31 มกราคม Nine of Swords นอนไม่หลับ นอนน้อยนอนดึกมีปัญหาให้ครุ่นคิดในช่วงเวลากลางคืน วิตกกังวลคิดมากนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องทั้งสุขภาพทั้งกายและใจในช่วงนี้นะคะ ทำอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะในช่วงกลางคืนอ่ะไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอน นะคะ บางคนเอางานกลับมาทำหรือบางคนอาจจะมีปัญหาอะไรที่มันยัง รุมเร้าอ่ะไพ่ดาบหมายถึงอุปสรรคและปัญหาเนอะและอันนี้มาถึง9ดาบ ปัญหานี้มันทำให้เรานอนไม่หลับ ยังคิดไม่ได้วิตกกังวลนะคะ Queen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของความวิตกความกังวลนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการคิด การรอเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ รอความรัก รอคนนะคะ กำลัง เหมือนเป็นลักษณะของคนที่ ยังคิดมาก ยังมีเรื่องให้วิตกให้กังวล มันไม่แล้วไป มันยังไม่สำเร็จอ่ะ มันยังไม่สำเร็จ แต่คุณอะไพ่ Queen of Cup เนอะคุณเป็นคนที่เซนส์แรงเนาะคุณเป็นคนที่มีเซนส์แม่น ช่วงนี้ทำอะไรให้เชื่อเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาขอคำปรึกษาอะไรอยู่บ่อยๆ คือเป็นคนที่ให้คำแนะนำ อะไรกับคนอื่นได้ดีอ่ะ บางคนเอาปัญหาเข้ามาปรึกษา และคุณเองก็เอาปัญหานั้นอ่ะ ปัญหาของคนอื่นอ่ะ กลับมาคิดจนตนเองนอนไม่หลับนะคะ ไพ่6คทาเนอะ Six of Wands นะคะ ชัยชนะความสำเร็จในเรื่องของงาน ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่คุณคิดที่คุณลงมือทำที่คุณเคยฝ่าฟันนะ งานที่คุณลงมือทำไปแล้วนะคะ บางคนเอางานกลับมาทำตอนกลางคืนเนาะไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าไพ่บอกว่าทำได้ไพ่บอกว่านี่คือชัยชนะและความสำเร็จของคุณนะคะ ทั้งในเรื่องของงานและในเรื่องของอะไรที่มันค้างคาใจอยู่นะคะ ต่อจากนี้มันจะ เหมือน สำเร็จรู้ผลแล้วอะนะคะพอรู้ผลแล้วเราก็คลายกังวล ไพ่ Three of Wands ไพ่ของการเดินทางเดินทางไกล งานอะไรก็แล้วแต่ที่เรารออยู่งานทางไกลงานต่างประเทศเอกสาร บางคนรอในเรื่องของเอกสารเอกสารที่จะทำให้เราต้อง เดินทางไกลวีซ่าพาสปอร์ตอะไรแบบเนี้ยเนาะรอว่ามันจะสำเร็จไหมรอด้วยความวิตกรอด้วยความกังวลบางคนกังวลจนนอนไม่หลับแต่ไพ่บอกว่าสำเร็จและมีเกณฑ์เดินทางต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือบางคนอาจจะ ได้รับ การโปรโมทการเลื่อนขั้นการเลื่อนตำแหน่งแต่มันเป็นลักษณะของภายในองค์กร ภายในสายงานที่เราทำอยู่ หรือในภายในแผนกเนาะบางคนทำงานอยู่ในองค์กรเนาะบางคนอยู่แผนกนี้ก็ปรับระดับขยับขึ้นนะคะ ขยับขึ้นเป็น ตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะในเรื่องของงาน ไพ่ Eight of Cup ไพ่ Eight of Cup เนาะความสุขความรักนะคะ ความสุขที่มันสุขจนล้นออกมาจากใจอะนะคะเหมือนเราได้รับของขวัญได้รับของฝากได้รับของกำนัลและเหมือนมันเข้ามาแล้วด้วยของเนี้ยมันทำให้ ใจเราอิ่มฟูและมีความสุขบางคนได้เจอคู่เจอคู่จากการเดินทางบางคนเจอแล้วบางคนกำลังจะเจอการเดินทางครั้งนี้จะทำให้เราได้พบกับความรักที่มีความสุข เพราะ Eight of Cup เป็นลักษณะของรักที่เจอแบบรักแรกพบเป็นลักษณะที่เจอแล้วถูกใจเจอแล้วเหมือนเราเคยเจอเคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนเราได้เจอคู่ของเรานะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการกินการดื่มกันแบบได้สังสรรค์ได้ปาร์ตี้เนาะกินเยอะแล้วก็เหมือนกังวลในเรื่องของน้ำหนักตัว มา ไพ่ The Strength ไพ่ The Strength เป็นลักษณะของคนที่เก่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงเก่งเป็นหญิงแกร่งเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเป็นคนฉลาดมีความรู้อยู่ในตัวเยอะแต่พี่ไพ่เตือนว่าช่วงนี้อย่าใช้ความแข็งกระด้างของตัวเองออกมาเยอะนะคะให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ในการเจรจาการพบปะผู้คนผู้ใหญ่ ไปไหนมาไหนเนาะเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นนะคะแต่คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าใช้น้ำพักน้ำแรงของตนเองในการทำมาหากินคุณไม่ค่อยพึ่งใครหรอกคุณเป็นคนที่พึ่งตนเองนะคะ ไพ่ Nine of Cups แท้จริงด้วยนะช่วงนี้เหมือนคุณกินเยอะอ่ะ คุณได้ไปสังสรรค์ได้ไปปาร์ตี้ได้ไปกินเลี้ยงได้ไป เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการ ได้เจอคนเยอะๆบางคนได้เจอเพศที่3บางคนได้เจอกับความรักเข้ามาให้เลือกเยอะในช่วงนี้นะคะบางคนอิ่มอิ่มหมีพีมันกับการได้สังสรรค์ได้ปาร์ตี้นะคะ กินเยอะก็กังวลใจว่าน้ำหนักตัวจะขึ้นเนาะ Two of Pentacles ไพ่ของ การปรับสมดุลในเรื่องของการใช้ชีวิต สมดุลในเรื่องของเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการหมุนเวียนเนอะหมุนเงินเข้าหมุนเงินออก มีการเงินมีเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายที่รออยู่ แต่มันก็ไม่ได้แบบ ติดขัดเนาะ มันยังมีเงินเข้ามีเงินออกอยู่ตลอดเวลา แต่คุณเองอ่ะก็พยายามทำให้มัน balance ทำให้มันพอเพียงแล้วก็เท่าเทียมกันกับรายรับและรายจ่ายนะคะ เหมือนชีวิตก็เหมือนกัน เหมือนคุณเองก็พยายามทำให้มัน เสมอกันในการใช้ชีวิตน่ะทำเหมือนคุณเองก็เรียนรู้มาว่า อุปสรรคปัญหาต้องแก้ยังไง การใช้ชีวิตต้องทำยังไงถึงจะดีขึ้นเนี่ยเหมือนตัวเองกำลังปรับนะคะ The Tower ช่วงนี้ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการเดินทางเนาะ การข้ามน้ำข้ามทะเล การเดินทางต่างประเทศเนาะ ระมัดระวังอุบัติเหตุจากที่สูงนะคะ การพลัดตกหล่นลื่นนะคะ หรืออะไรที่มันปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อะไรที่มันเข้ามาด้วยความรวดเร็วนะคะ หรือได้รับข่าวอะไรด้วยความรวดเร็ว เหมือนเรารออันเนี้ยมานานแล้วไม่มาสักที แต่อยู่ดีๆมันก็เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บเลยนะคะทำให้เรา ได้รู้แบบรวดเร็วเลยนะคะ ช่วงนี้ จะทำอะไรก็ดูแลตนเองเยอะๆ ระวังอุบัติเหตุเนอะไม่ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆ หรืออุบัติเหตุใหญ่เนอะ ในเรื่องจากการเดินทางหรือมีดบาดประตูหนีบอะไรก็ระมัดระวังนะคะ The Star The Star เนอะความอุดมสมบูรณ์การมีความสุขนะคะ ต่อจากนี้เนอะชีวิตของคุณจะมีความสุขทุกอย่างมันจะราบรื่นขึ้น อุปสรรคปัญหาอะไรที่เคยมีเนอะเหมือนเราเจอแสงสว่าง ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่ต้องใช้ความมีชื่อเสียงความโด่งดังความชัดเจนเนอะ The Star หมายถึงดาราใช่ไหมต่อจากนี้เหมือนคุณจะโด่งดังชั่วข้ามคืน จะมีคนรู้จัก เนาะจะมีคนให้ความสนใจ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำMC เป็น MC ใช้หน้าตาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นยูทูบเบอร์ ทำช่องเป็นของตนเอง ช่องของคุณก็จะเป็นที่รู้จักกับคนหมู่มากนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเนาะเหมือนคุณเองจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามา เงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณปลดหนี้ได้ และชีวิตของคุณจะราบรื่นขึ้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ The Star จริงๆแล้วอะ The Star เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ติดชีวิตการอยู่คนเดียวมานาน ไปไหนมาไหนเองคนเดียวได้ ดูหนังฟังเพลงเดินทางเองคนเดียวมาตลอด แต่จากเนี้ยเหมือนคุณจะได้เจอกับความรักนะความรักครั้งนี้มันจะทำให้เหมือนชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ การงานการเงินความรักเนอะ The Star อีกนัยหนึ่งก็เป็นในลักษณะของคำอธิษฐานคำขอพร ก่อนหน้านี้ถ้าคุณไปขอพรอะไรเอาไว้ในเรื่องของความรักนะคุณมีเกณฑ์ได้เจอ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่ทำให้คุณอิ่มฟูมีความสุข อิ่มฟูใจอะนะคะ มีความสุขคลายกังวลได้ นะคะ คนวันศุกร์เราอ่านให้ประมาณนี้ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะจ๊ะ ค่าครูเราทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนอะตอนนี้เราก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ยังไงก็ให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมตามใจปรารถนา คิดงานได้งานคิดเงินได้เงิน มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty จ้า